สวัสดีครับ
ซีรีส์ on air ไปแล้ว
อ่าเฟื่องนคร
นคร เออ
ชอบไหมพี่ๆชอบไหม
น่ารักนะ
ดูดูแล้ว EP ไหนแล้วครับ
ยัง
อ่า
<laughs> ฉันดูตัวอย่างไปแล้วค่ะ
จับพิรุธ <laughs> ใครที่ยังไม่ดูก็ดูช็อตสั้นๆในแบบแอปต่างๆก่อนได้ไม่ว่า
ดูตัวอย่างไปแล้วค่ะ เออ
Facebook TikTok อะไรไปดูก่อนได้เผื่อชอบแล้วก็จะได้ไปดูตัวเต็มกันนะ
ตัวเราเป็นยังไงชอบผลงานเรื่องนี้ขนาดไหน
ชอบชอบเพราะว่า เวลาเราดูเราเห็นแบบเห็นความตั้งใจหมดอะว่าแบบ พี่ๆผู้กำกับพี่ๆช่างทีมตัดต่อพี่ๆช่างไฟมันเห็นผ่านผลงานเลยว่าเขาตั้งใจมากๆเราก็เลยแบบชอบผลงานอันนี้มากๆแล้วก็ ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่เนาะมันก็แบบอาจจะมีเรารู้สึกว่า acting บางอย่างตอนหน้างานอะเราไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณพี่ๆตัดต่อพี่ๆทุกคนมากที่ทำออกมาได้แบบกลมกล่อมที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วใน ภายในวะระยะเวลาที่มันจำกัดขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ
แสดงว่ามันต่างจากตอนที่เราแสดงเลยเหรอภาพที่ตัดต่อออกมาเสร็จเรียบร้อยอะ
ด้วยความใหม่ด้วยความอะไรผมด้วยความเราอาจจะไม่ได้เห็นทั้งหมดอะไรเงี้ยครับเราอาจจะมองภาพไม่ออกว่าแบบตัดต่อออกมาแล้วเป็นยังไงครับก็เรียกว่าเต็มที่อะเนาะแต่ว่าพอมันใหม่ปุ๊บเราก็ไม่ได้มั่นใจตัวเองขนาดนั้นว่าเราทำได้ดีหรือเปล่าแต่พอมันออกมามันดีกว่าที่เราคิดไว้มันก็เลยดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เรียกว่าช่วยผมอย่างเต็มที่
เออแล้วเราเองล่ะดูเองแล้วเรารู้สึกชอบตัวเองในบทนี้ยังไงบ้าง
ก็มีทั้งชอบและไม่ชอบนะเออเพราะว่าอย่างเราอะเราจะไม่ชอบนางเอกซีนายเอกซีรีส์ที่มันแบบ
เออ
สร้างปัญหาให้คนอื่นเออแล้วมันจะมีบ้างในตัวละครตัวนี้แต่ว่ามันก็จะมีมุมที่แบบเป็นคนเก่งแล้วก็มีเรียกว่าอะไรใช้การตัดสินใจที่ดีมันก็เป็นเสน่ห์ของตัวละครว่าเหมือนคนเราอ่ะมันก็ต้องมีเรื่องที่โง่และเรื่องที่ฉลาด
เออแล้วแบบเนี้ยเราดีลกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันขัดแย้งยังไงอะระหว่างตัวละครกับความเป็นเราที่เรารู้สึกว่านี่มันโง่นะตอนนี้มันทำตอนแล้วตอนแสดงเราดีลมันยังไง
ไม่ เราต้องเชื่อก่อนว่าอ่ะอย่างเราเราจะเป็นคนที่พยายามเข้าใจคนอื่น
อ่า
เรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าทำไมเขาทำอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเข้าใจความเป็นเขาอะเราก็จะรู้ว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจตัวละครปุ๊บเราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ใช่
พูดถึงความตัวละครกับตัวพล็อตอะมีความคล้ายคลึงกันมากแค่ไหน
ถ้าตั้งแต่สมัยนิยายเลยตั้งแต่เป็นนิยายก่อนที่มันเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เรียกว่า attitude คล้ายผม
อืม
attitude คล้ายกันเลยแบบว่า
อ่า
ความคิดเห็นเรื่องเพศเรื่อง ครอบครัวเรื่องการงานอะไรอะมันคล้ายกันเราก็เลยคลิกกับตัวนี้ได้ง่าย
อืม
ถ้าผมให้นิยามตัวละครกรมท่าผมรู้สึกว่าผมให้คำเนี้ยคำว่า ชีวิตเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรที่รู้สึกว่าจะไม่เสียใจทีหลัง
อ่า
เออ
เป็นแบบนี้เลยเออ
ซึ่งมันตรงกับเราเพราะเรารู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ที่เราจะไม่เสียใจทีหลัง
เออเอาตัวเองเข้าไปเป็นตัวละครกี่เปอร์เซ็นต์อะถ้าพูด
อืม ก็พยายามเอาตัวเองด้วยใช่ไหมประมาณแบบ70-30ละกันพยายามเอาตัวเองอะเข้าไป30%ในตัวละครนั้นเพื่อด้วยอย่างที่บอกว่าย้ำตลอดว่ามันเป็นเรื่องแรกเราอาจจะแบบถ้าเป็นตัวละคร100%เราอาจจะดึงความเป็นตัวละครออกมาได้ไม่หมด
อืม
ก็เลยใส่ความเป็นธรรมชาติของเราเข้าไปด้วย
อืม
ถ้าสังเกตก็คือตัวละครตัวนี้จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบเสียงในหัวเยอะมากในฉบับนิยายแต่ว่าอันนี้จะเห็นว่าเอาออกมาเป็นพูดคนเดียวแทน
อ่า เนาะ
ประมาณนี้ครับ
เห็นบอกว่าเป็นเรื่องแรก
เรื่องแรก
เป็นยังไงมันสิ่งที่พอรู้สึกว่ามันยากที่สุดสำหรับการแสดง
ประสบการณ์เลยผมรู้สึกว่าเราขาดประสบการณ์แล้วเราแบบ
อืม
เรื่อง blocking เรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างมันแค่เดินตรงอะสมมติไม่ฉากแค่เดินตรง
อืม
เราเดินยังไงมันก็เดินไม่ตรงสักทีมันแบบว่าพอคนเดินมาเราต้องแบบด้วยสัญชาตญาณเราต้องเอนนิดนึง
อืม
ใช่แต่ว่าพี่ๆทุกคนเขาบอกเออมันขาดประสบการณ์แหละมันก็เป็นเรื่องปกติใช่แต่ว่ามันก็รู้สึกกดดันผมบางทีอะแค่ฉากนั้นอะ
เออเออ
10 take นะครับ
แค่เดินอ่ะนะ
แค่เดินตรงให้ได้แต่ว่ามันมีบทพูดด้วยนะมันก็แบบโฟกัสหลายอย่าง
อ่าแล้วสิ่งที่ชอบที่สุดในการแสดงเรื่องนี้คืออะไร
เรียกว่าเป็นกระแสตอบรับ
อ่า
เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีพลังบวกเยอะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากส่งความ feel good
อ่า
ไปให้ทุกคนแล้วมันถึง
อืมอืม
พอมันถึงปุ๊บเราก็เลยดีใจเพราะว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็คือ ดูแล้วฮีลใจดูแล้วมีความสุขดูแล้วยิ้มตามนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าดีที่สุดแล้วที่เราทำได้
แต่แฟนๆน่าจะสมใจปะด้วยความถ้าเป็นแฟนยุคแรกๆก็จะสมใจกับการได้เห็นพอสมาเล่นแบบซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเรื่องอย่างนี้ต้องให้แฟนๆตอบหรือเปล่าผมพูดเองเดี๋ยวมันจะดูแบบหลงตัวเองเกินไปหรือเปล่า
คุณก็มีแบบเหมือนแบบ feel มาก่อนการอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็จริงๆแฟนๆส่วนใหญ่ก็ดีใจแล้วก็
เนาะ
เรียกว่าเหนือความคาดหมายของเขาเพราะว่าถ้าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกก็รู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้มีพรสวรรค์ด้านวงการบันเทิงมากผมเป็นคนที่แบบ เรื่องวอยเรื่องแบบเรื่องของการพูดมันก็ออกเสียงไม่ค่อยชัดแต่ว่าในซีรีส์เขาก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นมันมีความธรรมชาติขึ้น
อืม
อะไรอย่างงี้ก็ดีใจที่แฟนๆชอบอืม
เอาลองให้คะแนนตัวเองหน่อยได้ไหมล่ะทีนี้เพราะว่าเราน่าจะแบบก้าวข้ามความแบบอะไรหลายๆอย่างสำหรับเรื่องแรกใช่ไหม
ถ้าให้หรอ อืเราให้8ละกันคือผมก็รู้แหละว่าเรายังขาดอะไรอีกเยอะแต่ว่ามันก็เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้จริงๆอยากให้10ด้วยซ้ำเพราะว่าสุดท้ายย้อนกลับไปด้วยประสบการณ์เท่านี้เราก็เต็มที่ได้เท่านี้แหละอันนี้คือสิ่งที่เราแบบให้หมดแล้วจริงๆ
อืม
ครับผม
นี่ไง
แล้วอย่างนี้หลังจากนี้พอจะโฟกัสยังไงระหว่างแบบงานที่เรียนมากับงานในวงการบันเทิง
อาชีพเออ
อุ้ยขอดูกระแสตอบรับตอนได้ไหมถึงจะตัดสินใจได้แต่ว่า
เออ
เราก็รู้สึกว่ามาทางนี้แล้วเราก็อยากเต็มที่กับทางนี้ก่อนเนาะเพราะยังไงใบประกอบวิชาชีพเราก็คงไม่หายไปก็ให้เวลากับตรงนี้ก่อนเนาะ
เอาแล้วหลังจากนี้คนไข้จะเขินไหมเวลาแบบว่าไปหาคุณหมอพออะไรเงี้ย
ใส่แมสใส่ face shield ใส่หมวกคนไข้จำไม่ได้หรอกครับ
ปลอมตัว
<laughs> ปลอมตัวใช่
อ่าก็เดี๋ยวแบ่งเวลากันเนาะ
ได้ครับผม
เอาพูดถึง partner หน่อย เป็นยังไงบ้างร่วมงาน
เว้ยแต่ว่าขอเรื่องทันตานิดนึงก็จริงๆอยู่ตรงเนี้ยมันก็ควบคู่กันไม่ได้อย่างล่าสุดเรา
อ่า
ก็พูดถึงเรื่องการแปรงฟันที่ถูกต้องผ่าน TikTok ไปอะไรอย่างงี้
อ่า
ซึ่งเรารู้สึกว่านี่คือจุดหมายแบบบางอย่างเรียกว่าอะไรอะการอยู่ในแวดวงของแบบ เขาเรียกว่าสายสุขภาพสิ่งหนึ่งที่นอกจากการรักษามันคือการป้องกันใช่การทำให้คนไข้แบบกลุ่มกว้างรู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องรู้วิธีการแบบดูแลตัวเองได้ดีอะนะก็คืออีกหนึ่งหน้าที่ของทันตแพทย์หรือว่าสายสุขภาพเหมือนกันก็ดีใจที่คลิปนั้นมีคนให้ความสนใจ
แสดงว่าเราเองก็ตั้งใจอยู่แล้วใช่ปะว่าจะใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าพูดง่ายก็ใช้ชื่อเสียงเราในการที่จะแบบประชาสัมพันธ์หรือให้ความรู้คนทั่วไป
ใช่ถ้ามีโอกาสก็ตั้งใจอยู่แล้วครับใช่ แต่อาจจะไม่ได้ พูดมากเพราะว่าเราไม่อยากให้ใครคาดหวังเราเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครคาดหวังแต่ว่าถ้ามีโอกาสเราก็อยากทำสิ่งนี้อยู่แล้ว
อ่าแต่คลิปพออันนั้นได้รับผลตอบรับก็คือ
ก็ดีครับก็ดี
ก็เตรียมตัวเลยมั้ยเตรียมมาอีกไหม คอนเทนต์ต่อไปมาอีกเรื่อยๆไหม
อ่า อ่ะจริงๆเรื่อยๆไม่ได้คิดหมายถึงว่าอันนั้นมันเกิดจากที่เราไลฟ์แล้วมีคนถามเราก็เลยแบบพูดใช่ครับ
อ่า ถ้างั้นหลังจากนี้คนอาจจะถามเยอะขึ้นด้วย
ทำได้ทำได้ใช่ถ้าเราตอบได้เราก็ตอบ
เมื่อกี้เอาพูดถึง partner หน่อยเป็นไงบ้างเรื่องนี้
<laughs> นะ พี่จ๊อบใช่ไหมพี่จ๊อบก็น่ารักแล้วก็เป็นคนตั้งใจทำงานมากเป็นคนที่มีวินัยมากใช่ อุ้ยพี่ฟุกแพรแวดมาต้องเข้ามานิดนึงแล้วเปล่า อันนี้ก็นักแสดงเฟื่องนครนะพี่แซนพูดอะไรสักหน่อยแนะนำตัวหน่อย
คือในจอเราอาจจะไม่ถูกกันนิดหน่อยแต่ว่าตัวจริงเรารักกันใช่ไหม
อ่า
ในจอเราก็รักกัน
อ๋อโอเค
เออ
รักกันขนาดไหนโอ้ยาหยีเหรอ
ยาหยีใจเย็น
<laughs> ซึ่งจริงๆคนที่ทำให้พี่แซนรถล้มมันก็คือผมเองผมเป็นคนเจาะยางเอง
ใช่เพราะว่าอยากจะเข้ามาทำหน้าที่แทน
ใช่
แต่นอกจอเรารักกันเนาะ
รักกัน
รักกันครับ
รักกัน
รักกันรักไหม รักกันไหม
รักกันรักกัน
ละกันละกันเออ
<laughs> ถอนหายใจดังไป
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ต่อเลย
เออได้ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เหมือนคุณจ๊อบเขาจะโดนสกัดดาวรุ่งเนาะ
อ่า
พูดถึงเขาไม่ได้เลยอ่ะแบบ
อ่า ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ
ไม่รู้เลยพูดถึงไหนแล้วคุณจ๊อบของเรา
อ่า อ่าพี่จอก็เป็นคนน่ารักเขาตั้งใจทำงานจะเห็นว่าเขาค่อนข้างตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็ซ้อมบทอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้เป็นคนที่ทำการบ้านดีมาก
อืม
อ่า
มันดีไหมครั้งนี้การทำงานแล้วมันเหมือนแบบมี partner อะมันดีไหมสำหรับเรา
ดีดีสิมันไม่ได้
เออ
คือเราอยู่คนเดียวเราอาจจะแบบเหงาไงการที่มี partner มาด้วยมันก็สนุกเออ
มีอะไรอยากฝากถึงเขาไหมคะ
อ๋อด้วยความที่เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากแล้วก็มีวินัยมากเขาจะชอบกดดันเออเราก็อยากให้แบบเขาอยากกดดันตัวเองมากเพราะว่าสิ่งที่เขาทำอะมันดีแล้วใช่
อ่ะ
ใช่ฝากถึงเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าถามว่าใครน่าเป็นห่วงมากกว่ากันผมควรจะฝากถึงตัวเองมากกว่าเนาะเพราะว่า
เออ
ผมดูน่าเป็นห่วงมากกว่าเขาเยอะเลยครับ
เออ
ครับผม
เอาเวลาดูแลกันไป
ใช
เพราะว่ามาด้วยกันพร้อมกันเนาะโอเคงั้น
่ ครับผม อ่ะได้ครับ ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องเฟื่องนครนะครับ จะ on ทุกวันศุกร์เวลา4ทุ่ม15นะครับ ทางช่องวัน 31 นะครับ แล้วก็จะมีย้อนหลัง uncut ในแอปพลิเคชัน iQIYI เวลา5ทุ่ม15นะครับ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติก feel good ซีรีส์วายนะครับ ใครที่แบบไม่แน่ใจอ่ะลองเข้า Facebook เข้า TikTok ถ่ายแฮชแท็กเฟื่องนครก่อนได้ ถ้าชอบแล้วค่อยไปดูตัวเต็มได้นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 4 EP แล้วครับ แล้วจะฉายทั้งหมด 12 EP กับ 1 EP พิเศษใน iQIYI นะครับ1 EP 1 EP พิเศษจะอยู่ใน iQIYI ขอบคุณทุกคนนะฝากน้องกรมท่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ